ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไร่รัตนเพ็ชรนะคะ ช่วงนี้จะอากาศเย็นๆแล้วล่ะค่ะ จะเข้าหน้าหนาวแล้ว ตอนนี้เนาะก็เตรียมบรรยากาศไว้ให้ พักผ่อนสำหรับคนที่มาท่องเที่ยวมาดื่มด่ำบรรยากาศแบบ สบายๆที่ปากช่องเนาะ ปากช่องก็ไม่ห่างจากเขาใหญ่เท่าไหร่นะคะทุกคน ใครที่อยู่ ต่างจังหวัดเนาะ ต่างจังหวัดหมายถึงว่านอกจากจังหวัดโคราชเนาะ ก็สามารถมาเที่ยวชมมาพักผ่อนได้เนาะ ตอนนี้เรามีน้อยหน่านะคะ ในสวนมีน้อยหน่า ให้เพื่อนๆได้ริมรสค่ะ ในบรรยากาศสบายๆ มาตั้งแคมป์มาปิกนิกได้นะคะ จะพาครอบครัวจะพาเพื่อนฝูงมา ก็มาตั้งปิ้งย่างเนาะ เรามีเตาปิ้งย่างให้นะคะทุกคน ไม่ไกลจากในตัวอำเภอนะคะ สามารถที่จะไปช้อปปิ้งซื้อของเนาะ มีห้างสรรพสินค้าเยอะ มีตลาดสดต่างๆเนาะ ซื้ออุปกรณ์มาทำอาหาร กินกันสำหรับครอบครัวได้แบบสบายๆค่ะ เชิญชวนเพื่อนๆ เชิญชวนคนที่รักในบรรยากาศธรรมชาตินะคะ มาท่องเที่ยวกันค่ะ